ล่าสุดนิดาโพลเขาก็ไปสำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพนะคะว่าคนกรุงเทพคิดเห็นอย่างไร รักใครชอบใครมีใครอยู่ในใจซึ่งส่วนใหญ่คนกรุงเทพบอกว่าจะเลือกผู้ว่าจากนโยบายค่ะ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าออกมาเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องปัจจัยในการชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมทีนี้จากการสำรวจนะคะเมื่อถามประชาชนถึงสถานการณ์การเมืองระดับชาติว่าส่งผลไหมต่อการตัดสินใจเลือกผู้ว่ากทมก็พบว่า 31.25% บอกว่าส่งผลต่อการตัดสินใจเป็นอย่างมากรองลงมาคือ 30.41% ระบุว่าไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจเลย แล้วก็ต่อมาผลสำรวจ 24.38% ระบุว่าค่อนข้างที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจ แล้วก็ 13.96% นะคะระบุว่าไม่ค่อยส่งผลต่อการตัดสินใจ
ครับ
เป็นว่าก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่บ้างนะคะคนที่บอกว่าส่งผลกับไม่ส่งผลเนี่ยจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยใกล้ๆกันนะคะ
สูสีเนาะครับ
สูสีกันมากเมื่อไปถามความเห็นของประชาชนค่ะ ถามว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมดูที่ไหนดูที่อะไรปรากฏว่าอันดับที่1นะคะ 44.75% บอกว่าดูที่นโยบายของผู้สมัครค่ะเพราะฉะนั้นตอนช่วงหาเสียงเนี่ยนโยบายของใครโดนใจที่สุดน่าจะเป็นคนที่มาวินเข้าตาของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
รองลงมาคือ 28.91% บอกว่าเลือกเพราะคุณสมบัติเลือกเพราะชื่อเสียงส่วนตัวของผู้สมัครอันนี้ระบุไปที่ตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องนโยบายละแล้วก็สัดส่วน 9.36% บอกว่ามาจากฐานเสียงจัดตั้งของผู้สมัครเองค่ะ
ครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับนับถอยหลังอีกประมาณเดือนนิดๆก็เดี๋ยวคงได้รู้กันนะครับ
ค่ะ